มันเงียบจังวะ
5 4 3 2
สวัสดีจ้าต้อนรับสู่121 Channel นะครับวันนี้
พูดดีๆพูดดีๆพูดหน่อย พูดหน่อย
เอาเลยครับสวัสดีครับต้อนรับสู่121 Channel นะ เอานี่อะไรวันนี้เราก็มีเกมที่บอกได้ว่ามาทดลอง
สมองไหวพริบ
โอ้ยน้ำกระจาย
มันอยู่ในโคม
ความสามารถ
ไหวพริบ
ไหว
ไหวพริบ
นะ
พริบแพ้
ความสามารถกันนะครับวันนี้ก็จะมีคำถามนะครับแล้วก็
มีคำถามเอาไม่ได้
จะมีบทลงโทษ
บทลงโทษอะไรบ้าง
สำหรับผู้ที่โง่เขลาที่สุดนะครับ
โอ้โหโง่ครับ
วันนี้ผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรผมก็จะไม่ต้อง
กูแน่เลย
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้ไม่
ไม่
ได้
เกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยว
ได้ มึงด้วย
เอาไม่ได้เหรอ
อันนี้จะเป็นบทลงโทษของเรานะคะ
นะครับเราทำใส่
นี่นะฮะ
ฉลากไว้แล้วนั่นก็คืออะไร
ซึ่ง บทลงโทษก็คือ
นี่ของที่ตั้งอยู่ข้างหน้า
ของที่ตั้งอยู่ข้างหน้า
ของที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะครับ
ใครแพ้หยิบขึ้นมาปุ๊บเปิดดูข้างในว่าได้ส่วนผสมอะไรแล้วก็เอาส่วนผสมมาใส่แล้วก็
เป็น ingredient เขาเรียกว่า mystery box
ช่างแม่งเหอะ
ต้องกินให้หมดด้วยนะ
ต้องกินให้หมด1ชิ้น
ใช่ถ้าสมมติว่าโดนพริกป่นก็ต้องกินพริกป่นให้หมดนะ
คือผัก อันนี้คือพริกหม่าล่านะคะทุกคน
เดี๋ ยวหมดเนี่ย
<laughs>
กูเลิกเล่น
เนี่ยถ้าจบเกมนี้ไปปุ๊บก็ห่างกันสักพักนะ
อ่ะ
ทำไมครับ
เข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาล
ทีมงานก็เตรียมคำถามไปแล้วเฮ้ยมึงทีมงาน
ดูนิ้ว <laughs>
เทียมงาน
ก็เตรียมคำถามไปแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปสู่คำถามแรกกันเลยครับไปดูกันเลย
ไป
ไป
หยาดเข้าโรงบาล แล้วหยาดเป็นอะไร
เป็นลม
คนไข้เป็นอะไรวะ
หยาดเข้าโรงพยาบาล
เอ้ย
แล้วหยาดเป็นอะไร
5 4 3
เป็นหมอ
2 1 ตืด
เป็นไร
หยาดเป็นประธาน
ทำไมอ่ะ
เข้าเป็นกริยา
โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะตอบได้วะชิบหาย
จบปอเอกกูก็ตอบไม่ได้
จับบทลงโทษ บทลงโทษหนึ่งบทลงโทษไป
คือทุกคนเลยอันนี้
กูใจเต้นเหรอ
ไอ้เหี้ยอย่างนี้มึงให้จับไปเลยดีกว่าไม่ต้องถามหรอก
ปอไม่ดูปอไม่ดู
ในใจเรากลัวอะไรนะที่เราบอกไม่โดน
อ่า
พริก
มันบอกให้พีค
พริกบวกช็อกโกแลตครับ
บอก
โอ้โห น้ำปลุย
น้ำปลา ของกูน้ำปลาบวกอะไรวะ
น้ำปลาบก
มึงพริกกับช็อกโกแลต
เอ้ยพริกช็อกโกแลต
เออ
เออ
อะไร
เบาเบา
โอ้
เบา
เอามันแล้วแต่เราไม่ใช่ไง
ก็กูรู้
โห
ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องไปส่งมันละ เลย โรงพยาบาลเลยไอ้เหี้ย
รีบกินเพื่อจะได้รีบจบ
หมอครับผมยังเป็นไตไหมครับ
เอากินกันเลยครับโอ้โห
โอ้โหใครกิน
ไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยพร้อมกันดิ
เออพร้อม
เอาทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคน
มึงก่อนเลย
จะได้จับ
อ้าวโร
โอ้โห กูกระลิบกลืนก็ไม่ได้นะไอ้เหี้ยไม่แข็ง
เอาของคุณอ๋อเพื่อน
ไอสัตว์แม่งเหมือนอยู่ในทะเลเลย น้ำเปล่ายังเค็มอะ
เฮ้ยก็ไม่ได้หนักไปนะ
ไปไหน
ไปหยิบย้อนหยิบย้อนไปหยิบย้อน
ไปตามไปกินเผ็ดตอนน้อยๆ
ฮะไม่กินเผ็ดก็ต้องให้เยอะดิ
อะไรนะอุ้ย ยุงกัดโถ่เอ้ย
เฮ้ยเพื่อน
ยุงกัดเมื่อกี้ยุงกัดจริงๆ
กับช็อกโกแลต
ทำไมไม่ใส่ช็อกโกแลตก่อนอ่ะ
เออว่ะไม่เป็นไร
เฮ้ยอันนี้ก็ให้ปอไป
ไอ้ปอกัน
ไอ้บ่
อ่ะปอไป
คุยเอาดี
เออ
เออ
ๆคือไม่มีแบบเบื้องลงเบื้องหลังเฮียอะไรเลย
ไม่มี เราต้องเร็วๆดิน้องๆ
เวรกรรมตามทัน
รีบไงรีบใส่พริกก่อนไง
3 2 1ไป
ไหนโชว์ดิไหนโชว์ดิ
อาปาก
ถึงกับเสียชีวิตนะเนี่ยผมบอกเลย
กูยังไม่หายเค็มเลยเฮีย
เมื่อกี้
เฮ้ยไม่หกนะไม่เอาแบบว่าแกะหก
ไม่โอ้ยหกอย่าหกนะ อย่าหกนะ
ไม่เอานะ
มึงจะตายไหมเนี่ย
งอ
งับ
เฮ้ยอย่าลูกของจริง
ม ของจริงสุด
คนจริง
กินน้ำกินน้ำ
พี่น้อง อยู่ไหนแล้ว อันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับของวันนี้
เอ้ยไม่ได้เฮียกินน้ำเร็ว กินน้ำ
โอ้กินไม่โคตรเค็มเลยอ่ะ ไม่รู้กินมาจากไหนเลยเนี่ย
ก็ไม่เผ็ดเนาะ
โอ้เอา
อ่ะต่อไปใครยังไม่ใส่ให้ป้าช็อกโกแลตเอาอีกคนนึงช็อกโกแลต
หยิบมาเลยหยิบมาให้กล้อง
คุณยายเอา
อ่ะช็อกโกแลตก่อนอ่ะปอใส่พริก
ขอ
โอ้ย
เอ้าไม่ดีหรือไงถ้าสมมติกูใส่อันนี้เยอะป่ะ
คือ
เฮ้ยขนมปังช่วยได้
อันนี้มันก็ต้องน้อย
ขนมปังมันหวาน
เออไม่เป็นไรเนี่ยดู
น่ารัก
อ๋อ
เออ
มาแล้วว่ะ
เอาแล้วครับเอามึงมาดูนี่มึงมาดูตรงนี้
ขนมปัง
เอ้ยอาจารย์เอ้ยยุงกัด
ซอเบป่ะ อยู่ไม่กัดหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้จัดฉากนะครับผม
เกี่ยว เลียวล้วนๆนะเกมนี้
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
มาแล้ว
นม
เฮ้ยกินเยอะไปปะเนี่ยพี่กติกาเปล่าปะเนี่ย เปล่าปะเนี่ย
<laughs> มึงไม่ต้องขับคนอื่น
โอเคแป๊บนึงเนาะ
แค่คำถามแรกก็รอไป5 นาทีแล้ว
ไม่มีใครดูผมแล้ว
สักกะเละ
เฮ้ยผมว่าผมเอาอยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าไม่ถึงแสนวิวนะไอ้เหี้ย
เออ
เอานะครับ3 4มาก็ให้ทางตรงไม่ต้องอ้อม
<laughs> มาไป
อร่อย
ทางตรงไม่ต้องอ้อม
อืมอร่อยเลย
คอมยอผมบอกเลยว่ามีของช่วยได้เยอะมากเฮ้ยคุณไปไหนคุณซื้อจานอะไรเนี่ย
ได้ไหม
ทั้งขนมปังทั้งช็อกโกแลตมันก็หวานน่ะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
เอ้ยคุณไม่ร้องดิคุณไม่ร้องไห้ดิ
อร่อยไหม
ไปคำถามข้อที่สองเลยไม่ต้องพัก
คำถามข้อต่อไปครับ
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเผ็ดจริง
นายทหารสั่งขวาหันซ้ายหันขวาหันตอนแรกหน้าอยู่ทางทิศเหนือตอนนี้หน้าคุณจะอยู่ทางทิศอะไร
ทิศเหนือ
ทิศเหนือไปหนึ่ง
ได้เหนือ
ทิศเหนือสอง
ทิศใต้
ตอบทิศตะวันออก
เอา
ทำไมอ่ะ
ก็ลองหันหน้าไปทางทิศเหนือ
ขวาหัน
ขวาหัน
ขวาหันไปหนึ่ง
ตอนแรก
ที่เหนือ
หน้าอยู่ทางทิศเหนือ
ทิศเหนือ
เหนืออยู่ไหน
สั่ง ขวาหัน ซ้ายหัน ขวาหัน
อ๋อ
กลับมาที่เดิมตั้งแต่ขวาหันแรกอ้อยขวาหันที่สองอ๋อ
เราคำถามความรู้ไหม
กูยังไม่หายเค็มเลยเฮียมาอีกแล้ว
หยิบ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 
กูสัญญาเลยว่า
มึงมันมีเยอะ
อุ้ย
ร้องไห้ทำไม
ทำไมเหมือนเพิ่งม้วนใหม่ๆ ทำไมมันแน่นผิดปกติ
หายนะ
ถ้าดวงกูยังมีกูขอดีๆอยู่
ขอดีๆโอ้โห
โอ้โห
ไอสัตว์นรก
อะไร
น้ำพริกแมงดา
อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำปลา
อีกแล้ว
น้ำปลา
แล้ว
อ่ะ
กูน้ำส้ม
กูน้ำพริกแมงดากับนม
โอ้โห
ไอ้เคี้ยต้นคลิปบอกไม่น่าโดน
ไอ้เหี้ยกล้องสั่นหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยเคี้ยเคี้ยเคี้ย
เงียบ
มันคือมันไม่ได้ปลาแบบปลาแบบทั่วไปนะปลา
มันปลา
เดี๋ยว
แท้อะ
น้ำ
น้ำปลาที่พลสที่บอกมาเลย แก้วพี่อยู่ไหน
นะปอเอามากินละ
เฮีย ไม่เอา
อ่ะปอ
กลัวไม่น่ายาก
ไป
อาซูมมาซูมมา
ไม่ต้องซูมก็ได้จังหวะโอ้โห
ซูบะซูบะซูเบดำซูบะ
เอ้ยคนจี
มันมีน้ำปิ้นๆออกมา
คือเหมือนมันเป็นฟองน้ำเว้ย
เออ
คือแบบเอาน้ำไว้ข้างบน พอกัดไปปุ๊บแม่งคือไม่ได้โดนเหี้ยอะไรเลยน้ำปลาแม่งไหลออกมาเลย
มัน เออฮะ
ของมึงโดนอะไร
ของมึงน้ำส้มมากูทำให้
น้ำส้มสายชู เออ
มันเป็นสปโอ้โ
โอ
โอ้โห
้
ห
มึงเทเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
เหยียดแม่
บอกเลยวันนี้ไม่มีใครเป็นเพื่อนใคร
กูไม่
เฮ้ย
กลัวมีดไปไกลๆก่อนกูได้แทงเพื่อนกับมัน ไม่ถูก
อืม
อร่อย
อร่อยปะ แล้วกูใหม่
เหมือนมึงนึกภาพ texture เหมือนโจ๊กที่มันเป็นมีความแข็งตัวหน่อย
จบ เลี้ยงส่งให้ความปวด
อืม อืม
เป็นไง
อื
โจ๊ก
ม
อร่อยเอาละ
น้ำพริกแมงดาปะ
อืม
ครับก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยของมึงน้ำพริกแมงดาใช่ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ไปไหน
แมงดากับอะไรนะช็อกโกแลตปะ
แมงดากับนม
เฮ้ยแมงดากับนมเออ
เซเว่นเซเว่น
โอ้โห
นะ
เขาไม่จ่าย
ไม่ได้จ่าย
เอาไม่จ้ะ อาฟ้าทำให้เพื่อนดิ ทำให้เพื่อนรักหน่อยสิ
<laughs> ไม่ไหวแป๊บนึง
เออ
เนี่ยมีดมีแกะเนี่ย
ไม่ใส่นมก่อนเหรอ
เดี๋ยวเอาสามแบบขึ้นมาก่อน
เฮ้ยใส่นมก่อนมันจะติด
จะอร่อย
มันจะอร่อยไป
สายสัมพันธ์นี่มันไม่ได้ช่วยอะไรมึงเลยใช่ไหม
อื้อหื
อื
อ
กูให้มึง
อพอแค่นี้
มึงลองกินโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมึงมันน้อยไปปะ
มันไม่ได้มึงควรจะพอตั้งแต่ช้อนแรกแล้วไอ้เหี้ย
เราเพิ่มความหวานโอ้ตุ๊
ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป
เอ้ยลิขสิทธิ์พอแล้ว
เฮ้ ย
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนึกว่า
ไอ้เหี้ยโคตรตลก
ไป ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
Run อร่อยอันเนี้ย
เออเรื่อง เออ
กลืนกลืนกลืน
เออเออ
เฮ้ย
กลืนกลืน
เฮ้ยเอาน้ำ
น้ำมันทำเหี้ยแล้ว
เอาเหี้ยอะไรจะเอาอะไร
เอาถังเหรอ มึงกลืนๆเข้าไปเถอะไม่มีอะไรหรอก
คือไม่ลง
เอาน้ำ
เอาอะไร โน่นไปคลายตรงโน้นน้ำตาไหล
กินน้ำตามกินน้ำตาม
คือแม่งก็จะกลืนนะแต่คือกลิ่นน้ำพริกแมงดาตีให้กูเคี้ยวต่อ
<laughs> กลืนกลืน
เหมือนแบบไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งกลืนนะแล้วไปตัวไปไทยเออ
พูดอะไรวะพูดอะไรวะ
กินน้ำตามเร็วเร็วกินน้ำตาม
นะครับ
น้ำขวดน้ำขวดไปคำถามข้อที่สามต่อมา
น้ำพริกแมงดาน้ำปลาเหี้ยวนเวียนอยู่เนี่ยกูไม่รู้สึกแต่เมื่อกี้กูไม่รู้สึกถึงนมเลยนะ
อันนี้
อันนี้จะให้ดูตัวเลขและคิดเลขให้ได้ไวที่สุด
อืม
อ่ะ
เตรียมตัว
อ่ะเอาคิดแล้ว
พ่อ
สอง
สาม
ชิต
อ่า
สาม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอา
ศูนย์
ศูนย์เออ
2คูณ2บวก 2 หาร2
บวกสอง
ศูนย์อ่ะ
สูตรหน้ามึงอะ2 บวก 2เท่าไหร่สี่
ห้า
ได้อะไรครับ
โอ้โห
น้ำปลา
น้ำปลา
ทิ้งเหอะจริง
ได้พริกหม่าล่าครับ
พี่มาแล้วเอาแล้วออกแล้ว เร็ว
โอ้โห
ๆอะไร
น้ำพริกแมงดากับนม
มึงออกมาเหอะอันนั้นนะวะ
อัน คุณดูนี่มันก็มีเยอะนะ คือว่ามันก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะ
ผมก็ไม่ได้เตรียมมาน่ะไอโปโดนอะไร
เออกูใส่ให้ปอ
เอาปอก่อนเอาปอก่อนเอาปอก่อน
ปอ
น้ำปลา
เอาเงียบ
สมอตตอส
อ่ะของกู พริกหม่าล่า
มากูตักให้
อ่ะฮะ กูสั่งไง
ไม่เผ็ดกูกินแล้ว
ไม่เผ็ด
กูเก็บอาการอยู่
ก็ยังชั่ว
ถ้าไม่เก็บอ่ะ
โอ้
โอ้ยเบา
โหไอ้สัตว์ดิ้นปุ๊บปับปุ๊บปับ
อย่างนี้ไปเลย
โอ้โหสภาพ
อ่าปอนด้วย
อืม
มันฉุนแบบมีเครื่องเทศไม่เผ็ด
ไปคนต่อไปเอ้า อะไรนะหมาล่ากับนม
เหี้ยอะไร
อะไรนะแมงดากับนม
พริก แมงดา
โอ้อธิบายไม่ถูก
น้ำกินน้ำตามน้ำมันละลายผงไงเอาเดี๋ยวเฮ้ยไปไหนเฮ้ยอย่าลุกอย่าลุกอย่าลุกน้ำเปล่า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 
เออเหมือนกูไม่กินปังอะ
กลืนได้กลืนได้สปอนบ๊อบ
สมอตอปปาตึงแก๊ส
เร็วเร็วเร็วไปของไอ้โป๊ต่อแมงดากับนมพริกแมงดากับนมออกแล้วโดนปล่อยกันเกินไปสงสาร
เออ
เอาทำเองเลยว่ะไม่มีใครทำให้
โอ้โอ้
พริกแมงดาตักเองด้วย
เอาตักน้ำพริกแมงดา
เดี๋ยว
โอ้โห
ปอ
ความรู้สึกความรู้สึกความรู้สึก
สนใจคนข้างๆหน่อย
ไง
กูเหมือนกูสำลักอ่ะกูสำลักแบบโอ้
เอา
โอ้โหเผ็ดเหี้ยเลย
อ่ะปอยัดไอโปยัดเลยเอ้าหนึ่งสองสาม
กูยังไม่ได้ใส่เลย
อ่ะใส่ดิ
อ่ะ
มากูใส่ให้
เออ
ทำไมเสียงมึงเปลี่ยนไปวะมากูใส่ให้กูอ้วกนะ อ้วกเนอะ
อ้วกเหี้ยเลย
เออ
เออก็มาดิตาก้อนแข็งด้วย ไป
ตาจริงเหรอ อืม
น้ำอยู่แถวเนี้ยหมดจริงๆ
เอาแก้วโปมาดิ
โอ้โห มันไม่ได้ช่วยพี่อะไรเลย
อ่ะคำถามข้อต่อไป
ไอ้
อันนี้คือข้อสุดท้ายเลยใช่ไหม
ยังจนกว่าจะได้5 คะแนนนะ
โอ้
มึง
โอ้ยเอ้ยเพี้ยตัวสั้นเอง
เราช่วยคิดให้กูชนะจะได้จบ
โอเค
เขากูเลยสองข้อ
เล่นเพี้ยแหละ บอกแล้ว
กูอยา
เอาง่ายๆให้ฟ้าชนะคนที่เหลือก็โดนเหมือนเดิม
โอ้ย แล้วพวกกูจะให้มึงชนะไหมล่ะ
ลิ้นอะไรนะ
ไม่ได้แล้ว
แล้วขา
ขากระแบ เล่นมุกอีกแล้ว
ไป
สาม
ว้าแต่แล้ว
เชิญเอาไป
อำงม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 
เอาปอไม่กินว่ะ
งม
เรายังหยุดตอนนี้ทันไหมเว้ย
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไปสุด
เล่นให้มันจบๆไป
หยุดที่คำว่ารอพอโรงพยาบาล
เออ
มึง